เถียงแทนเจ้า
ช่วงนี้สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ มั่งคั่ง มั่นคง แต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสัตว์ไทย ไปไกลถึงสเปน
เอาละครับก็กลับเข้ามาสู่รายการเถียงแทนเจ้ากันในช่วงสุดท้ายนะครับยังอยู่กับคุณหญิงสิรินเทพนะครับหรือว่าหญิงทอมขาถ่างนะฮะช่วงนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแถลงการปลอมคุณหญิงก่อนหน้านี้ มีคนที่เอาแถลงการปลอมเนี่ยเอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือน่าจะเป็นทาง ASTV นะฮะที่เอาลงพอหลังจากนั้นเนี่ยคสช.เนี่ยแทนที่จะจับคนที่เอาข้อมูลที่จะปลอมหรือจะจริงอันนั้นผมไม่รู้นะฮะเอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แทนที่จะจับคนคนนั้นแต่กลับไปจับประชาชนคนที่แชร์ พอคุณตู่จตุพรออกมาโวยวาย ถึงจะมีการไปตามจับคนที่เอาแถลงการ ตรงนี้เนี่ยเอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์คือผมอยากจะถามคุณหญิงเอาง่ายๆแถลงการนี้เนี่ยจริงหรือปลอมฮะ
แถลงการนี้ข้าพเจ้าขอยืนยันว่า ปลอม 100% ข้อที่หนึ่งคือลุงสมชายแกทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำไมฮะ ฮะ
ว่าจะไปแถลงการบ้าอะไร ข้อที่สองก็คือว่า
อืม
ถ้าลุงสมชายจะแต่งตั้งโอเป็นผู้สำเร็จความใคร่สำเร็จราชการเนี่ยนะ
ฮะ
มันตั้งไปนานแล้วนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้เสียอายุเท่าไหร่63 ปีแล้ว
ครับ
มันเลยเวลาไปนับ20 ปีแล้ว
อืม
โอ้นี่เป็นพระบุรพิราชปีไหนเธอรู้ไหม
ปีไหนฮะ
2515เธอนับไปกี่ปีแล้ว
อืม
มันเป็นองค์ราชาธิราชไป43 ปีแล้วนะ
ครับ
ใช่ป่ะ 2515เธอลองนับดูปี 2558มันจะไป43
อืม ครับ
ปีแล้วอ่ะมันจะไม่มีแรงเลย
อ่า
มันไม่มีสิทธิ์เป็นอยู่แล้วมันแล้วนี่เป็นยังไงก็ปลอม
อ่า
ข้อสุดท้ายเนี่ยนะ ปโลเนี่ย
ครับ
มันย่อมาจากอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ไม่ใช่ปรมินนะ ปโลย่อมาจากเปรมิกา คนที่จะตั้งใครได้ตอนนี้มีอยู่คนเดียวคือท่านปอประตูหลังเปรมิกา
<laughs> ฮะ
การจะโปรดเกล้าเนี่ยตอนนี้ทุกคนวงในรู้กันดีว่าคนที่โปรดเกล้าได้มีอยู่คนเดียวเท่านั้น
ครับ
ราชการที่ 9.5 คือท่านพลเอกเปรมิกาสุรานนท์ณประตูหลัง
อืม อ๋อ ก็คือตอนนี้เนี่ยแสดงว่าคุณลุงสมชายหรือบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยตอนนี้สิ้นสภาพแอ้งแม้งนอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมฮะ
เธอฟังให้ดีๆโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ผู้สำเร็จความใคร่ไม่ใช่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะ
ฮะ
ถ้าจะมีประกาศก็คือท่านปรีณิกาสุรานนท์ณบ้านสี่เสาก่อประตูหลังเท่านั้น
อืม ครับ
คนอื่นไม่มีสิทธิ์นะ
แหมคุณหญิงอย่างที่คุณหญิงพูดอย่างนี้เนี่ยบอกว่าแถลงการเนี่ยเป็นแถลงการปลอม แสดงว่าที่คุณหญิงพูดอย่างนี้เนี่ยก็คุณหญิงอาจจะมองว่าแถลงการนี้เนี่ยมันทำให้คุณหญิงเสียผลประโยชน์คุณหญิงไม่ได้เป็นราชการที่10คุณหญิงไม่ได้เป็นผู้สำเร็จราชการแต่เป็นพระบรมเองที่เป็นผู้สำเร็จราชการก็เลยต้องออกมาพูดอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ฮะ
เธอฟังให้ดีๆนะ แล้วเธอจะได้หายสงสัย
ฮะ
ฉันบอกเธอเธออย่าไปบอกใครนะ
อืม
สัญญาก่อน
ครับ
สาบาน
<laughs> ครับผม
สาบานนะ
ครับ
มันตอบทุกฉบับเลย
อืม
ไม่มีฉบับไหนที่ความสนใจแกไม่รู้เรื่องแล้วเป็นทำไมที่บรมราชโองการบ้าบอคอแตกมันไม่มี
ฮะ อย่างนั้นถ้าเกิดผมไปสัมภาษณ์พระบรมเนี่ยแล้วพระบรมจะบอกว่ายังไง
มันบอกมันไม่รู้ มันอยู่ที่นู่นเยอรมันนู่น
<laughs> ฮะ
มันจะไปรู้อะไรเอเชีย
ฮะ
แล้วก็ไปยุ่งกับน้องนุ่งนุ่ง มันไม่มีความคิดคนแบบนั้นสมองมันไม่มี
ฮะ
แล้วฉันบอกเธอนะ อย่าไปรู้เลย
ครับ
เนี่ยขอเตือนด้วยความหวังดีนะใครที่เชียร์พระบรมนะ มันตายก่อนลุง
ทำไมฮะ
มันตายก่อน
ก็คือจะมีการวางยากันจะมีการฆาตกรรมกันว่างั้นเถอะ
ไม่ต้องวางยาหรอกวางอย่างอื่นมาได้ ไม่ต้องวางยา
<laughs> ฮะ
อายุไม่ยืนหรอกดูหน้าตามันนี่นะ
อืม ฮะ
เดี๋ยวมันไม่รอดหรอกมันตายก่อนพ่อมัน
อ่า
ตายก่อนลุงสมชายเพราะนั้นอย่าไปลุ้น
ครับ
มันตายก็10 ปีลุงก็ยังอยู่
ฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลุ้น
อืม
เพราะที่ลุ้นคือฉันนะไม่ใช่เสียนะ
ครับ
ฟังให้ดีๆนะ อย่าไปคิดแต่ช่างเถอะอย่าไปบอก
อืม
จุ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 อย่าบอกนะ หลอกให้มันคิดเชื่อไปเองว่าอย่างงู้นอย่างนี้ให้มันไปฟังไอ้สุรชัย
<laughs> ครับ
บอกว่าพระบรมอย่างงู้นอย่างนี้พูดสำเร็จเลยว่าไป มันสำเร็จอยู่แล้วแหละ
อืม ฮะ
สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยโรงเรียนจิตรลดา
อืม
มันไม่มีทางหรอกถ้ามันจะได้เป็นมันเป็นไปนานแล้วไม่รอถึง43
ครับ
ปีหรอก
อืม
มันนานไปแล้วมันมีใครบ้าที่ไหนว่ารอเป็นรัชทายาท43 ปี
ฮะ
ต่อไปไอ้เสียนี่นะ จะได้ขึ้นกินเน็ตบุ๊กนะ
อืม
เป็นรัชทายาทที่รอนานที่สุดในโลก
ก็แสดงว่าช่วงแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่คุณหญิงสิรินเทพเนี่ยเคยมาให้สัมภาษณ์กับรายการเถียงแทนเจ้าเนี่ยนะฮะตอนครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยบอกว่าเคลียร์กับพระบรมแล้วไม่อยากจะมีปัญหากันอะไรต่างๆแต่ณวันนี้เนี่ยคือเคลียร์กันไม่ลงตัวเลยใช่ไหมครับคือคุณหญิงก็ต้องการที่จะขึ้นเป็นใช่ไหมหรือว่าที่ผ่านมาที่บอกว่าเคลียร์กันแล้วคือไปหลอกพระบรมว่างั้นเถอะ
เธอนี่คิดอะไร สั้นๆตื้นๆนะ
ฮะ
เธอฟังตะกี้ฉันบอกเธอว่าอะไรรับลวงพรางใช่ไหม
อืม
ฉันก็รู้ไอ้เสียมันฟังรายการนี้อยู่ ใช่ <coughs> ไหม
ฮะ
ฉันก็บอกว่าเออยอมให้มันเป็นไง
อืม
มันก็ฟังมันก็คิดเลยคงจะจริงมั้ง
ครับ
แต่ฉันให้สัมภาษณ์เธอไปว่ามันเป็นอย่างนั้น
ฮะ
แต่ที่จริงอะนะ เขาบอกนะ มันไม่มีสิทธิ์ให้มันฝันกลางวันฝันเปียกฝันแฉะไปตามเรื่อง
ครับ
ไม่มีสิทธิ์หรอกทีนี้เนี่ย
อ่า
โบราณว่ารู้เขาอย่าให้เขารู้เรา นะเราจะไปซ้ายเราก็ไปขวา
ครับ
เราจะกำจัดมันบอกว่าเราไม่ทำ
อ่า
ก็มันจริงรักอะไร มันโลไปโลมานะทฤษฎีต้มกบเธอเคยได้ยินไหม
ไม่เคยฮะ
การต้มกบเราก็ค่อยเพิ่มอุณหภูมิ
อืม
หรือโบราณพูดอย่างนึงว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย
ครับ
ทฤษฎีต้มกบแล้วต้มต้มจนตัวมันสุกนะแล้วแต่หัวยังไม่รู้เลยว่าตัวสุกไปแล้ว
อืม ฮะ
เราค่อยๆฆ่ามันทีนิดทีนิดที่บางทอนมันนะให้มันแตกให้มันทะเลาะกันเองให้มันไม่รู้ตัวให้มันเพ้อฝันว่าเดี๋ยวเสียจะมาช่วยเดี๋ยวเสียจะนิรโทษกรรม
อืม
จะเป็นรัชกาลที่10จะยกเลิกนั่นยกเลิกนี่นะเดี๋ยวลุงก็ตายแล้ว
ฮะ
แผ่นดินจะกลับสู่ความเป็นธรรมสู่ความเงียบสงบนะ อเมริกาจะมาช่วยอเมริกาจะยกพลขึ้นบกนะจะยกพลจากอะไรของมันว่ากองทัพเรือที่7นะสักอย่างนะ
ฮะ
หลอกไปเรื่อยนะให้มันไหลหลงให้มันอยู่กับความเพ้อฝัน
อืม ครับ
ในเมื่อมันอยู่กับความเพ้อฝันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม
คือความฉิบหายความพ่ายแพ้
ฮะ
ใช่ไหม
เออ
เราก็เรียกว่ารับลวงพราง
ครับ
เราก็ไปล่อมันไป
อืม
ไอ้คนไหนที่หัวแข็งเราก็จับ
ฮะ
อะไรที่มันเกิดนะเราก็จับให้หมดเลย
ฮะ
ใครที่เผยแพร่คลิปจริงไม่จริงจับหมด
ฮะ
ปิดปาก เมื่อปิดปากก็เท่ากับปิดหู
อืม
ไม่มีคนพูดก็ไม่มีคนได้ยิน
แต่ที่จับไปได้นี่ก็รู้สึกว่าจะจับไปได้แค่คนเดียวนะฮะจับได้เพียงแค่คุณบรรพตแต่ว่าอย่างรายการเถียงแทนเจ้ารายการลุงสมชายเราย่อก็สิบรายการของอาจารย์สุรชัยชูพงษ์เพียงดินอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะจับได้ และณวันนี้เนี่ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยกำลังถูกบั่นทอนอย่างหนักจากฝ่ายประชาชนที่เขาต้องการประชาธิปไตยตรงนี้ไม่คิดบ้างเหรอฮะ ผมว่าณวันนี้เนี่ยคนที่ฝันเนี่ยไม่น่าจะเป็นประชาชนนะผมว่าน่าจะเป็นสถาบันกษัตริย์มากกว่า
เราจับมันไม่ได้ก็จริงนะ
อืม
แต่ใครที่เผยแพร่เราจับหมดนะ
ฮะ
เราบล็อกหมดตั้ง IPT ตอนที่เราขู่นะ
อืม
ใครเล่นไลน์จะเจาะไลน์ให้หมดใครเล่นเฟซบุ๊กเจาะให้หมดนะ
ฮะ อืม
ปล่อยข่าวไปว่าอะไรที่เป็นการหมิ่นเจ้าห้ามเผยแพร่
ฮะ
ปล่อยไปไม่ว่ามันมีแต่คนกลัวกูนู่นกลัวนี่กลัวติดคุกกลัวเลยนะ มันก็ไม่เผยแพร่ไอ้คนพูดมันมีกี่คน
ฮะ
มันก็พูดแต่คนฟังก็มีเท่านั้น
อืม
มันก็น้อยลงน้อยลงมันก็จะหมดเป็นกระแสไป
ฮะ
พวกนี้มันดื้อเราไม่จับหรอก
ฮะ
อย่างมากก็ฆ่ามันทิ้งเลยไม่จับเวลา
แต่มันตอนนี้มันก็มีกระแสนะฮะที่มีฝ่ายประชาชนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะคุณสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์หรือสุรชัยแซ่ด่านเนี่ยเขานัดวันดีเดย์กันแล้วนะฮะก็คือวันที่กษัตริย์พลก็คือพ่อของคุณหญิงสิรินเทพนี่แหละเสียชีวิตหรือสวรรคตไปแล้วเนี่ยเขาจะนัดกันลุกฮือขับไล่สถาบันกษัตริย์ออกจากประเทศไทยกลัวไหมฮะ
ไปบอกไอ้สุรชัยนะ บอกว่าฉันฝากไปบอกนะ
ฮะ
ลุงสมชายเกิดปีไหนรู้ไหม
ปีไหนครับ
2470
อืม
แล้วลุงสมชายจะตายปีไหนรู้ไหม
ฮะ
2590
<laughs>
อีก32ปีมึงรอไปเลยนะ
ฮะ
รอไปเลย
อืม
32ปีอายุ120แล้วค่อยมาว่ากันใหม่
ก็คือถึงแม้ว่าตายไปก็จะไม่มีการประกาศว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่120ตายนะ
ฮะ
120เป็นอย่างต่ำ
อืม
อาจจะมีการค้นพบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อยู่ได้ถึง200ปี
ฮะ
มันก็รออีก80ปี
อืม
อย่าไปคิดเลยไอ้คิดมันตลก
ฮะ
เธอว่าไหม ถ้าหากว่าการที่จิตตายนะ รับรองจะลุกฮือแล้วถ้าเกิดไม่ตายอ่ะ
ฮะ
แล้วถ้าเกิดพวกมันตายก่อนอ่ะ
<laughs> ฮะ
รู้ใช่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ก็ 70กว่าแล้วฮะ
รู้ไหม 70กว่าอีก33ปีอายุเท่าไหร่
<laughs> ก็น่าจะเป็นร้อยนะฮะ
ร้อยกว่า แล้วจะอยู่ได้ป่ะ
อ่า
ตายก่อนลูกอีกนะ
แหมแต่ความลับมันปิดไม่ได้นะความลับมันไม่มีในโลกคิดว่าถ้าเกิดว่าลุงสมชายตายไปแล้วเนี่ยแล้วจะปิดประชาชนอยู่เหรอ
ทำไมความลับไม่มีในโลก
ฮะ
สิ่งที่คนไม่รู้ก็คือความลับ
อืม
อย่าให้มันรู้ใครพูดกันจับได้เลย
ฮะ
ใครพูดว่าเจ้าอยู่สวรรคตนะ ติดคุก15 ปี
ครับ
แล้วจะมีใครกล้าพูด
อืม
ถ้ามันเผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ตติดอีก5 ปีพรบคอมพิวเตอร์
ฮะ
ข้อความมันเป็นเท็จ
อืม
ข้อความเป็นเท็จก่อให้เกิดความวุ่นวายความไม่สงบ
ฮะ
เข้าข่ายเป็นกบฏประหารชีวิตนะ
อืม
การตกลงใจหวังคนที่ถึงขั้นประหารชีวิตเขาคือการก่อความไม่สงบด้วย
ฮะ
บางไม่ดีนะลุงจะตายหรือจะไม่ตายนะ ถ้าพูดว่าลุงตาย
อืม
ไม่มีคนพูดลุงตายแล้วลุงจะตายไหม
แม้แต่หลายๆคนทุกวันนี้เขาก็พูดนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งช่วงที่ผ่านมาก็มีการปล่อยข่าวพอปล่อยข่าวออกมาที่ไรเนี่ยก็มีการเข็นลุงสมชายออกมาแม่น้ำเจ้าพระยาทุกที
ใครพูด แล้วยังไง
แล้วต่อไปจะเข็นใครออกมาฮะในเมื่อลุงสมชายตายไปแล้ว
ตายก็เก็บได้ เธอต้องเข้าใจว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า
ฮะ
เขียนออกมาเนี่ยนะเรามีแบตเตอรี่มีอะไรนะ
อืม
ฝั่งนั้นไม่ต้องไปกลัวหรอกเรามีรีโมทเรามีประเภทฝังชิป
ครับ อืม
ฝังชิปไปในหัวนะ
ฮะ
อย่าให้ชิปมันหายเลยเราจะคิดหาย
<laughs>
เท่านั้นเอง
ฮะ
อย่าไปกลัวอะไร
อืม
อย่างสังวรบอกให้อยู่ร้อยก็อยู่ร้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นลุงสมชาย120มันจะเป็นอะไรไป
อืม
ขนาดในทองแดงตายไปกี่ตัวแล้ว
ฮะ
อยู่แฮะถ้านับเป็นคนที่มันร้อยกว่าแล้วนะ
อืม
แต่มันก็ยังอยู่ มันไม่นี่นะ ฉันบอกเธอไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
ครับ
ข่าวสำคัญกว่าข้อเท็จจริงอะ
อืม
สิ่งที่เป็นข่าวสิ่งที่คุณรู้เนี่ยมันสำคัญกว่าข้อเท็จจริง
ครับ
อย่างมันบอกว่าลุงสมชายเป็นพ่อลุงเป็นพ่อใช่ไหมแล้วเป็นพ่อจริงหรือเปล่าแต่มีเซ็กกับแม่มันเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้
อืม ก็ไม่ได้มีเซ็กอะไรกับแม่เรา
ใช่มันก็เป็นพ่อมันก็เป็นพ่อ มันอยู่ที่ว่า เราอัดอะไรลงไปในหัวคน
ครับ
ยังไงประยุทธ์ตาเหลเนี่ย
อืม
ข้านี่ถึงสมประการทั้งมันเป็นใคร
ครับ
มันเป็นใครก็ขอเวลาถามว่าใครให้เวลาก็มีใครให้มัน มันขอเองเอาเองทุกอย่างเองหมดให้คนท่องคนก็ท่อง
อืม ฮะ
มันดูด่าใครคนก็ฟังมันหมดเลยขอบคุณมันหมด มันเรียกใครทำอะไรก็ได้
ฮะ
มันสั่งทหารเป็นตัวที่รักตัวมันออกมันไม่ได้สั่ง
อืม
มันให้ที่รักออกนอกประเทศมันไม่ได้สั่ง
ฮะ
อัยการสั่งปปชสั่งศาลสั่งเช็ดไปเช็ดมาไม่มีใครสั่งมันสั่งอยู่คนเดียว
ครับ
อย่างวันก่อนมันบอกว่าประธานาธิบดีจีน มาจับมือกับมันจะรู้ปืนกันเต็มที่อย่างรู้อย่างนี้มันอ้างสำนักข่าวเหือเป่ย
อืม ครับ
เช็ดไปเช็ดมาเหือเป่ยไม่มีสำนักข่าว
เออ
ใช่ไหมออกข่าวไปยังไงมันอยู่ที่ข่าวที่เราออกไม่มีเราบอกว่ามีก็คือมี
ครับ
ถ้ามันมีเราบอกว่าไม่มีก็คือไม่มี
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือสื่อ
ครับ
สื่อเนี่ยสำคัญที่สุดคนจะรู้ไม่รู้มันไม่มีใครเดินไปหาด้วยตัวเองหรอก
อืม
มันก็รู้ผ่านข่าว
ฮะ
ใช่ไหม อย่างเช่นเราไปวางระเบิดเอง
ครับ
แถวแถวศูนย์การค้าแถวแถวใกล้รถไฟ
อืม
แถวแถวพารากอนใช่ไหมเราไปวางเอง เราก็บอกว่าคนอื่นวางคุณทักษิณวางใช่ไหมเราเผาธนาคารเพื่อ
ฮะ
ปิดหลักฐานที่เราไปโกงพระจอมเกล้าเราก็บอกว่า
ฮะ
พวกมันทำกันเอง
อืม
มันอยู่ที่เราออกข่าว
แต่มีคนตายนะฮะไอ้เรื่องเผาธนาคารเนี่ย
ก็เรื่องของมันมันถึงคราวมันคงทำเวรทำกรรมแต่ชาติปางก่อนมัน
อืม
ตายเรื่องมันเนี่ย
ฮะ
ดังนั้นอยู่ที่ว่า เรากุมข่าวกุมสื่อกุมความคิดคน อย่าได้มีการเผยแพร่ความคิดที่ทำลายความมั่นคงของระบบกษัตริย์ไทยเท่านั้นแหละ
แต่ณวันนี้เขาก็มีคนที่ทำเยอะแยะเลยนะฮะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับสถาบันคลิปที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็เอาเรื่องราวของสถาบันสัตว์เนี่ยเรื่องที่ประชาชนไม่รู้เนี่ยเอามาแฉเนี่ยก็มีหลายๆคลิปแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยยอดคนที่เข้าไปดูเนี่ยจะเยอะด้วยบางคนเนี่ยคลิปเข้าไปดูเนี่ยเป็นล้านนะฮะแค่เฉพาะรายการที่คุณหญิงสิรินเทพเนี่ยมาออกเนี่ยบางคลิปเนี่ย600,000บางคลิป400,000เนี่ยตรงนี้จะว่ายังไงไม่กลัวเหรอฮะพลังของประชาชนขนาดนั้น
จะไปกลัวทำไมมันฟังเรื่อยๆเดี๋ยวฟังดีๆนะ
ฮะ
มันจะดูจะฟังก็ช่างมัน
อืม
ถ้ามันพูดฟังไม่ได้นานก็เบื่อ
แต่ก็มีบางคนเอาไปเปิดในตลาดสดนะฮะ
ฟังก็ทำอะไรไม่ได้ มันจะเปิดก็ช่างมันดิมันฟังไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไง
ฮะ
ฟังไป ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็จับมันอะไรบ้างมันก็กลัวไปเอง
อืม ฮะ
คนเราเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่ามันมีอยู่คนเดียว
อืม
ทุกคนมันมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียมีพี่มีน้อง
ฮะ
มีป้ามีน้ามีอามียาย เพราะฉะนั้นมันมีแต่คนเตือนว่ามึงอย่านะอย่าไปยุ่งกับเจ้ายุ่งกับเจ้าแล้วขี้กากจะขึ้นกระบาล
ฮะ
มึงอย่าไปยุ่งกับเจ้านะเจ้าเขาเหนื่อยเจ้าเขาแก่แล้วเจ้าเขามีบุญคุณกับเราเนี่ย
ครับ
มึงอย่าไปยุ่งกับเจ้านะเดี๋ยวมึงติดคุก
อืม
แล้วถ้ามึงลงคดีนะไม่มีใครคบหาสมาคมนะ มันมีแต่คนเตือนให้คนกลัวมึงอย่าไปยุ่งกับเจ้ามึงอย่าไปเผยแพร่คลิปนะถ้ามึงพูดมากทำให้คนที่ติดคุกโดนคดีหนักเข้าไปอีก
ฮะ อืม
นะมึงพูดไปพูดมาอย่างนี้นะมันก็ผ่านไปเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้แค่เริ่มต้นนะเริ่มต้นเราก็ดับแล้ว
อืม
ไม่มีหน่อไม่มีเชื้อ
ฮะ
ไม่มีจุดติดเพราะฉะนั้น ยังไงยังไงนะเราชนะแต่ต้นแล้ว
แหมแต่ว่าอย่างตอนนี้เนี่ยบทบาทของสังคมอะไรต่างๆเขาก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวเริ่มกล้าที่จะออกมาพูดแล้วนะฮะเห็นอย่างนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเมื่องานกีฬาประเพณีฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยไอ้เรื่องล้อเลียนการเมืองมีตัวการ์ตูนมีข้อความอะไรต่างๆเนี่ยที่ขึ้นบนสแตนบนอัฒจันทร์เนี่ยที่เรียกร้องประชาธิปไตยทวงคืนประชาธิปไตยเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้ทำให้ราชสำนักเนี่ยรู้สึกสั่นสะเทือนบ้างเลยเหรอฮะ
ไม่เคยสะเทือน เราไม่เคยสะเทือนนะ
ครับ
เรามีทั้งไม้อ่อนไม้แข็ง
อืม
เราบีบเราคลาย
ฮะ
นะ เราก็ใช้วิธีที่ว่า ตอนนี้เนี่ย ไอ้นักศึกษานี่เราไม่กลัวแล้ว
ครับ
เพราะทุกคณะเรายึดหมดแล้วทุกมหาลัย
อืม
เรามีสภามหาวิทยาลัย
ครับ
เราไปดูนะธรรมศาสตร์มีใครจุฬามีใคร แม้แต่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังมีใคร
ครับ
สุวิทย์จุลานนท์ใครต่อใครเนี่ยสารคามมีใคร
อืม
มีชลิตทุกผาสุข
ครับ
พวกเราทั้งหมดคุมหมดแล้วนะ และอธิการบดีคณบดีก็มีแต่พวกเราทั้งนั้น
ฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะเราก็สอดส่องดูแลขู่ไป
อืม
บีบไปใครที่มันพูดมากใครที่มันเป็นหัวดื้อด้าน ก็แกล้งมันกดเกรดมัน เล่นงานทุกอย่าง
ฮะ
อัปเปหิมันหาว่ามันล้มเจ้า
อืม
เราไม่เคยกลัวพวกนี้เลย
ฮะ
ถ้าหมายรู้นะหนักกว่านี้เรากำจัดมาแล้วนะ
อืม
เราซื้อตัวเรา ตอนมันเรียนอยู่มันก็อาจจะมีความคิด พอมันจบแล้วมันต้องทำงานต้องมีลูกมีครอบครัว
ฮะ
ดังนั้นเราคุมหมดแล้ว
อืม
โอกาสที่ว่าไอ้มันจะขึ้นเนี่ยเราไม่กลัวหรอก
ฮะ
อาจจะมีบ้าง เราก็ถือว่า ขอให้กินมากกว่านี้ เราไม่เคยกลัว
ฮะ
ถามว่ามันรู้แล้วมันจะทำอะไร
อืม
กองทัพอยู่ในมือเรา ศาลอยู่ในมือเรา ตอนนี้เรามีกฎอัยการศึก
ครับ
ถ้ามันมากเรื่องยกเลิกเราก็มีมาตรา
อืม
44 รัฐธรรมนูญ 2557 ซึ่งหนักกว่าเดิม
ครับ
วางไว้ทุกอย่างเราคุมหมดเราไม่เห็นจะไปกลัวอะไรเลย
อืม
ไอ้ที่มันพูดนะเราก็ฟังไปเฉยๆฟังแล้วคอยตรวจสอบว่าใครพูดมาจากไหน
ฮะ
เราก็เรียกมาปรับทัศนคติแท้
อืม
เรียกทีสองทีลูกเมียก็เตือนอย่าเลยไปยุ่งกับเขาเลยก็ปากมันก็คุยเอง
ฮะ
อย่างน้อยก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมีย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ไอ้ที่มันมีบ้างแต่ถือว่ามันมีผลไหม ไม่ค่อยมี
อืม
มันไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกมันก็พูดไปตามเรื่องอะไร
ฮะ อืม
ก็ถือว่า เราก็มีคนของเรา
แต่ถ้าเกิดว่าพวกนั้นเขาออกมาเดินขบวนเรียกร้องตามถนนแล้วฮะ
เดินกระบวนเธอเอาอะไรมาพูด เธอฝันหรือเปล่า
อืม
ชูสามนิ้วยังไม่กล้าชูขนาดชาวสวนยางไงที่หายวายป่วงชาวนงชาวนาจำนำข้าวก็ไม่มีอะไรไม่มีมันเดินไหม
ก็ไม่เดิน
ไอ้พวกนี้มันจะไปเดินอะไร
ฮะ
มันเสียหายไม่เรียนหนังสือ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราตัดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแค่คิดนะ
ฮะ
แค่ให้สัมภาษณ์ วันก่อนไอ้สุพงษ์ตุ้ยในใจกุลฮะ
ฮะ
มันไปพูดถึงเรื่องอเมริกาแล้วก็เรียกมา
อืม
ใช่ป่ะใครต่อใครไปสัมภาษณ์ใครเราเรียกมาหมดเลยแล้วทุกสายเลือดจะวงพัน ใครที่พูดไม่เข้าหู เรื่องไปเราเรียกมาหมดมันเงียบหมดเลย
ฮะ
เราตัดไปตั้งแต่ต้นลมแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าจะมีใครกล้า
อืม
ชูสามนิ้วยังไม่กล้าเลยทุกวันนี้นะ ประชาชนไทยมันก็ได้เอาตัวรอด เราไม่เคยกลัวเลยนะ
ฮะ
ถ้าอยู่ประเทศอื่นน่ากลัวอยู่ประเทศไทยเราไม่เคยกลัว
อืม
ประชาชนไทยมันคุยง่ายมันหัวอ่อนมันขี้ลืม
ฮะ
มันเหมือนปลาทอง กินไปตะกี้มันลืมว่ากินแล้วมันก็กินอีกเลย ประชาชนไทยมันเหมือนปลาทอง
ฮะ
ขี้ลืม
อืม
แต่เดี๋ยวไปเตะบอลชนะมันก็ไปแห่บอลกันเลยนะ
ฮะ
แห่บอลนี่นะ ขนาดไปแพ้เขาแล้วยังพูดยังแห่บอลคิดดูนะคนไทยนะ ใช่ปะ
ฮะ
มันไปเตะบอลแพ้มามันไม่พูดยังแห่เลย
เออ
เราต้องคิดได้ยังไงวะ
เอาล่ะคุณหญิงฮะวันนี้เนี่ยน่าจะถึงเวลาช่วงสุดท้ายแล้วล่ะผมคิดว่าสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปคงจะต้องเชิญคุณหญิงเนี่ยมาเป็นวิทยากรพิเศษประจำรายการนะฮะ
เอาเลยจ้าฉันยินดีตอบทุกคำถาม
เอาล่ะครับ
ฉันจะได้หายสงสัย
ฮะโอเค สำหรับผมดีเจซุนโฮและก็คุณหญิงสิรินเทพในสัปดาห์นี้ต้องล่ำลาพี่น้องท่านผู้ฟังกันไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจูจู
เถียงแทนเจ้า
ลมประชาธิปไตยใช้อำนาจเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารอ้างองค์ราชา ไม่เคยมีความซื่อตรงไม่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์กติกา หยุดการกระทำเสียดีกว่าถ้าจะคืนความสุขก็จงออกไปเสียที เมืองไทยจะดีอย่างยั่งยืนถ้าจะคืนความสุขต้องคืนประชาธิปไตย
เถียงแทนเจ้า